นี่ฮาว คนจีนมาฟังเลย
น้ำมันคือทำตัวบ่ได้
ก็มันยังบ่เปิด
เอาเปิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กูกดนี่วะกดนี่วะนั่นบ่
เออ เปิดให้มันวืดเหรอ
เปิดอะไรเนี่ย
เปิดแล้วก็ค้นหาก่อน
ค้นหาสัญญาณ เมื่อคืนนี้คือได้แล้วจ้ะ
อืม
ฮะกดดู กดค้าง กดอันนั้นน่ะ เออ
กดนี่วะ
เออ
อัวเอาไม่ได้กด
เออเอามาขึ้นยังเบิ่งอันสีมันเป็นหยัง
อัว มันถึกจับ
ปิง
เป็นหยังคือจับ
จับจะโดนแล้วกูเพิ่งมาเปิดบึง
กัน
เออเป็นหยังคือถูกจับ
โอ้ยก็เพลงเขาหั้นเดะ
ฮะ
ลิขสิทธิ์เพลง
ทำไมมันไม่ได้ เปิดปีใหม่เลย
วัด ผู้ชาย ผู้ชายฟักบ่เห็น ไม่เห็นทะเลจ้า
หามันก็เสื่อมยากแท้
ครับผม ถ้ามีถุงขยะอยู่นะ
มี
โอ้ มันเสื่อมได้ละหาทางกูว่ายังตัวได้
เพิ่นเอาถังขยะมาให้บ่
อา
เพลงหยังน่ะ
เดี๋ยวเขาซื้อน้ำหนอนเนี่ย
เพลงหยังที่น่ามักนะเพลงหยังน่ะบอกมาเลย
อ้าว อยากเปิดเพลงหยังก็เปิด
ยิงเพลงหยัง
แห้งฝน
เพลงเที่ยวละไม
เพลงหยังกันนะ
เที่ยวละไม
บัดมันจะตามลม
เชี่ยวละไหม
อืมหาครกกัน เตรียมจะเตรียมแจ่ววันนี้มีแจ่วมาด้วยนะจ๊ะ
อยู่น่ะ
เออ เปิดเบาๆก็เหรอ เปิดดังเลยเดี๋ยวเขาจะ
เปิดดังดัง
ทำพ่อเจ้าของฟังสามสี่คน เอาเอาเอาไปลงข้างล่างมันคือแนวกิน เอาลงข้างล่างไปบ้างไว้ข้างแบบ
ยิงไปทำเอาเอาเอาตั้งเอาถุงมา
อ๋อมันล้นจานแล้วนี่
เพราะอันนี้น่าสิตำหุ้งพอแล้ว
มึงก็กอดที่หาแล้วพุ่งก็เดี๋ยวก็พุ่งก็แตก
บ่มีแนวเอามาใส่มันบ่
ตั้งจะเอาไปเอาไว้ทางล่างไว้นะไม่ได้เอามาจับ
ใส่ถุงไว้ก็ได้ตัว
ใส่เกลือ
เอา
ถ้าต่ำอีก
วางไว้ใส่ก็ได้ดอกแต่เอา
ตำเองก็คร้านพากให้ดอกคน
แต่เอาถุงเอา
เออ ถ้าต่ำอีกก็ใส่ถุงไว้
น่าเอาใส่เกลือ
ตั้งไว้เทิงนี้นี่แหล้ว
เอาจังได๋เฮ็ดนาทีมันสิตำบักหุ่งเลยไหมเขาสิตำบักหุ่งเลยไหม
เอาทิชชู่มาดู เอาไว้ทางหลังอะน่ะ
ไว้ทางหลัง
สิเอาไว้พื้นจั่งใดเดี๋ยวนี้
หม้องเจ้าของเออ
นี่ข้างหลังผมมีกระเป๋านั่งตัว
อ่ะห้องถอดเกือบห้องไว้เสื้อผู
ทิชชู่เอาขึ้นมาไป
พวกเครื่องปรุงอยู่ข้างใต้นี่ล่ะ
เอาอันทิชชู่เซ็ตนี่ให้มานะ
ผมไม่ได้
ที่สูเด้
เดี๋ยวมาแล้ว ไม่ครับ
หน้าที่สูเด้
พยายามครับ
เอ้ยไหนเอา
ไม่ได้กินเงินใช่หรอก
คือมาสองใบสามใบก็พอแล้วเนาะมันบ่ยุ่งว่าง
เออ
นี่เอาบ่ต้องใส่ใส่กระปุกแล้วกินข้าวกระปุกเลย
อันใด
ไก่นะ
เอ้า มันสิจกได้ซุบ่เดะ
เอาหั่น
เออ
เอาน้ำลุงก่อนบ่
เอาน้ำลงก่อนนะบอกว่าขวดน่ะเอาลงเลย
เออน้ำเอาไว้ใต้ใต้ตีน
มันสิว่าอั่นเอาแตะแก้วเอาแต่ซุ่มใดมันสิเป็นฝุ่นนะ
อะมึงกินให้เบิดขนมนะ
เอาหยิบอาจารย์ไปสองใบก็ได้
กินให้มันเบิดมึงเกียร์นั่น
อันน่ะ ใช่ให้ละอยู่ที่สุกเอาไว้ใต้ด้วยน่ะ
สิสู้ขึ้นมาคันมันติดทรายมันสิเช็ดบ่ออกเดะ
มันอยู่ในถุง
ใช้มีดอะ
เอาเอาไว้เอา
เอาขนมนี่จับเอาเลยยิง
มึงก็กินข้าวกันให้เวอร์
ผมบ่อยาก
โอ้ยวางไว้ก่อนก็ได้เด้อ
มันพัดไปชนะ
เทเบิดแล้วเดะ
อืมเทอันน้ำจิ้มเนี่ยใส่อันนี้กระปุก
เลือดสแมนแตน
อยู่ไสเอาถุงดำมาก็ได้
ถุงขยะ
เออ มาห่อน ช้อนใส่นี่
เลือดสแมนแตนแปลว่าอย่างน่ะ เขาคือตั้งว่าเลือดสแมนแตนพี่เบิร์ดเลยดีนี่นะเพราะว่ามันเหลือหน่อยๆนึง
เออเทเบิดเลย
เลี้ยงหน้าเปิด
แกะของเลย
เอา
ตรงไหนอันนี้บ่
เอาลงแล้วก็ได้กิน
ทิมเลยบ่นี่
กินเลยกินเลยมันเบิดน่ะ
ไปยำนอกปืนเยอะนะลินน้ำมันเอ้ยเราบ่เดี๋ยว
อันใดเบิดกินเลย แกะสองมือติล่ะอันนี้หยังนี่
ไก่
เออไก่เอาไว้นี่ก็ได้
เอาไว้ในกระปุก
บ่ต้อง
อันนี้เด้
อันนี้ก็
เอาไว้ในนี้ก็ได้ตักกินเอา
มันสิกินได้บ่ล่ะ
เกินเกิน
ใส่จานก็ได้เด้อ
เออ มีถ้วยอยู่เอาเทใส่ถ้วยตักกินนำกันเอา
เอานี่ถ้วย
เป็นยังอีกยิงมานี่
เพลงฝน
อ่ะ ก็ฟ้าออกตัว
ไม่ยังนะ
ตัวเมียนอันใดบ่จำเป็นก็ออก
เอาฝาออกสิ
เข้มนั่นน่ะ
บ่แม่นว่าเฮ็ดอาญะอยู่
ข้าวจำเป็นอยู่อันนี้บ่จำเป็น
อยู่ไสแนวตักน่ะเขาถือไผถือมัน
เข้าถุงไผถุงมันไปเลย
เอาเช็ดแหน่ทิชชู่เช็ดนะมันมีวาซาบิเนาะ
เอ๊ะมีอันซอสพริกอยู่เด้อ
โอ้ยกินเทื่อเดียวเลยบ่
เพียง
ปูอัดคำเดียวเลย
เอาคันอยากก็กินนะแม่โอ้เงินสัตว์ซะ
อยากกินก็กินทำไม อยากกินก็กินทำไมซื้อมาสู่กินบ่แห้งเหรอ
เอา เอาปลานี่ลงไป
อืมแกะเลย
อันนี้ใส่ถ้วยเดียวก็ได้ใส่เทื่อละถ้วยแล้วก็ตักแบ่งกันเอา
เอาถุงหน้าเอาถุงไว้ว่าหน้าว่าสิใส่อันบักหุ่งเป็นหยังเออจังเอาหยุมใส่จานก็ได้ไม่เผ็ดเลยบ่เอาพริกก็ไม่กินกับเอาบ่อามเหมาะกับอามในการกินกับเอา
อันใด
นี่เขาปั่นมา
ใส่เผ็ดแต่มันกินบ่ได้หำ
มาต้องใส่อะ
อันน่ะ อัน
อิหยังนั่นน่ะ อันที่น่ะเฮ็ดน่ะ
อันนี้เขาลอง
น้ำจิ้มซีฟู้ดแกะเลย แกะแกะออกหมดเลยอยู่ในกระปุกน่ะวางเรียงค่ะกินพร้อมกินเลย
ยิงเอาอันนั้นมาดู
เอาหรือยัง
ซอสซอสกะอ่อนลงทาไว้ก็เอาไว้หาใส่กิน ให้มันมีพื้นที่ว่าง
ตายชอบวิ่งนะแบบมาแต่ไสนี่
น่าเอามาแต่ที่ว่ามื้อเอิ้นที่โรงงานเขากินอัน
หืม
พิซซ่านะ
พิซซ่ากับ
เฮ้ย ยิงเอานั้นลงมาแม่
หืม
บ่แม่นเอาพูดอะ
อิหยังนะน้ำจิ้มซีฟู้ด
อะไรไหมครับพี่ เก็บก่อนมาเนี่ย ไม่เซลฟี่อ๋อ
โอ้ยสอนกระแส
เอาเอาซ้ำคนเนี่ย